ช่องวิชาเจรไนยภูมิใจเสนอ สงครามท่าดินแดง เขียนโดยคุณพิทักษ์ พันธ์พิบูลย์ สงครามท่าดินแดงเป็นสงครามระหว่างสยามอาณาจักรรัตนโกสินทร์ และอาณาจักรพม่าราชวงศ์คองบอง เป็นการรุกรานของพม่าครั้งที่สองในสมัยรัตนโกสินทร์ และเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากสงครามเก้าทัพ เกิดขึ้นหลังจากสงครามเก้าทัพ1 ปีในปีพุทธศักราช 2329 หลังจากที่ฝ่ายพม่าซึ่งนำโดยพระเจ้าประดุงปราชัยไปในสงครามเก้าทัพ และถอยทัพกลับไป ในปีต่อมาฝ่ายพม่าพระเจ้าประดุงทรงจัดทัพเข้ารุกรานสยามอีกครั้ง โดยเข้ามาทางเส้นทางเดียวคือทางด่านเจดีย์สามองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ เสด็จยกทัพไปสู้รบกับฝ่ายพม่าที่ท่าดินแดงและสามประสบ สามประสบก็อยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จนได้รับชัยชนะสามารถต้านทานการรุกรานของพม่าได้สำเร็จ ในปีพุทธศักราช 2328 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพเป็นราชธานีได้เพียง3 ปี พระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่าได้จัดทัพเข้ารุกรานอาณาจักรสยามจากหลายทิศทาง ทั้งหมดจำนวน9ทัพโดยทัพขนาดใหญ่ที่สุด คือทัพหลวงของพระเจ้าประดุงยกมาทางด่านเจดีย์3องค์เข้าโจมตีทางกาญจนบุรีโดยส่งแม่ทัพฝ่ายพม่าคือเมียนวุ่นและเมียนเมวุ่น ยกทัพหน้าเข้ามาก่อน กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพร้อมทั้งพระยากลาโหมราชเสนาพระยาจ่าแสนยากรและเจ้าพระยารัตนาพิพิธ เสด็จยกทัพไปตั้งรับเมียนวุ่น และเมียนเมวุ่นทางกาญจนบุรีที่ทุ่งลาดย่าตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี และเหตุการณ์ในครั้งนั้นนำไปสู่การรบที่ทุ่งลาดย่า การสู้รบใช้เวลาประมาณ2 เดือนฝ่ายพม่าประสบปัญหาขาดแคลนเสบียงทำให้ต้องปราชัยและถอยไปในที่สุด เมื่อทัพหน้าของเมียนวุ่นและเมียนเมวุ่น พ่ายแพ้พระเจ้าประดุงจึงทรงถอยทัพกลับไปยังเมืองมอตมะ ทัพของพม่าที่เข้ารุกรานทางราชบุรี ก็ไม่ประสบผลเช่นกัน ต้องถอยกลับไปยังเมืองทวาย ทางแหลมบาลยูภาคใต้นั้น แกงบุญแมงยีแม่ทัพพม่ายกทัพยึดได้เมืองชุมพร เมืองชัยยาและเมืองนครศรีธรรมราช กรมพระราชวังบวรเสด็จยกทัพลงไปทางใต้ ทรงให้พระยากลาโหมราชเสนาและพระยาจ่าแสนยากรเอาชนะทัพพม่าได้ที่เมืองชัยยา ทำให้แกงบุญแมงยีต้องถอยทัพกลับไปอยู่ที่เมืองมริด ในเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2329 แม้ว่าการรุกรานของพม่าในสงครามเก้าทัพจะประสบกับความล้มเหลว แต่พระเจ้าประดุงทรงไม่ยอมแพ้มีพระราชโองการให้ทัพของแกงบุตรแมงยีที่เมืองมริดถอยไปอยู่ที่เมืองทวายเพื่อพักในฤดูฝนเตรียมการสำหรับการรุกรานครั้งใหม่หลังจากฤดูฝนสิ้นสุดลง และให้ทัพเมืองทวายกลับไปอยู่ที่เมืองมอตมะ ส่วนพระเจ้าประดุงนั้นยกทัพเสด็จกลับเมืองอังวา การจัดเตรียมทัพ ในเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2329 พระเจ้าประดุงมีพระราชโองการให้พระโอรสคือเจ้าชายอินแซะ มหาอุปราชยกทัพพม่าจำนวน 50,000 คน มาตั้งที่เมืองเมาะตะมะ การรุกรานของพม่าในครั้งนี้แตกต่างจากสงครามเก้าทัพในครั้งก่อน คือยกมาเพียงเส้นทางเดียวที่เมืองเมาะตะมะ เจ้าชายอินแซะมหาอุปราช มีพระบัญชาให้เมียนวุ่นและเมียนเมวุ่นสองแม่ทัพพม่าที่พ่ายแพ้ในการรบที่ทุ่งลาดหญ้าเมื่อปีก่อนหน้า ยกทัพจำนวน 30,000 คน เป็นทัพหน้าเข้ามาก่อน เมียนวุ่นและเมียนเมวุ่นมาตั้งทัพที่ท่าดินแดง และสามประสบ โดยฝ่ายพม่าตั้งยุ้งฉางสำหรับเก็บเสบียงอย่างมากมายไว้ตลอดทางเดินทัพ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเสบียงเหมือนในครั้งก่อน และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำในทุกจุดข้าม หมายจะตั้งทัพอยู่ประแรมปีที่ท่าดินแดง และสามประสบนั้น เมียนวุ่นและเมียนเมวุ่นให้ตั้งค่าย ชักปีกาขุดสนามเพาะ ส่วนเจ้าชายอินแซะมหาอุปราชยกทัพจำนวนที่เหลืออีก 20,000 คน มาตั้งที่แม่น้ำแม่กษัตริย์ กองลาดตระเวนเมืองไซโยกเมืองศรีสวัสดิ์และเมืองกาญจนบุรี พบทัพพม่ามาตั้งอยู่ที่ท่าดินแดงและสามประสบ จึงรายงานเข้าไปยังกรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดให้จัดเตรียมทัพดังนี้ 1. สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พร้อมทั้งพระยากลาโหมราชเสนา พระยาจ่าแสนยากรและเจ้าพระยารัตนาพิพิธสมุหนายกเสด็จยกทัพหน้าจำนวน 30,000 คนล่วงหน้าไปก่อน 2. พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จยกทัพหลวงจำนวน 30,000 คนพร้อมทั้งกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข ให้พระยาพลเทพ หรือปิ่นเป็นผู้รักษาพระนคร กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ เสด็จยกทัพจากกรุงเทพจำนวน 30,000 คนทางชลมากไปยังเมืองไทรโยค เมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 3 ขึ้น 14 ค่ำ หรือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2330 เมื่อถึงเมืองไทรโยคกรมพระราชวังบวร มีพระราชบัณฑูรให้พระยากลาโหมราชเสนาพระยาจ่าแสนยากรและเจ้าพระยารัตนาพิพิธหรือสน ยกทัพหน้าจำนวน 20,000 คนล่วงหน้าไปพบกับทัพพม่าที่สามประสบเพื่อโจมตีทัพพม่าให้พ่ายแพ้ ไปตั้งแต่ที่ชายแดน โดยไม่ให้ทัพพม่าเข้าในเขตแดนดังเช่นในคราวก่อน พระยากลาโหมราชเสนา พระยาจ่าแสนยากรและเจ้าพระยารัตนาพิพิธ ตั้งค่ายที่สามประสบ ทัพของกรมพระราชวังบวรตั้งห่างจากทัพหน้าลงมาเป็นระยะทาง50 เส้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเสด็จยกทัพหลวงทางชลมากถึงเมืองไทรโยคแล้วยกขึ้นเป็นทัพบกเสด็จไปตั้งทัพห่างจากทัพของกรมพระราชวังบวรลงมา70 เส้น จากนั้นมีพระราชโองการให้แม่ทัพในกองทัพหลวงยกแยกออกไปตั้งประชิดกับทัพพม่าที่ท่าดินแดง ในวันพุธขึ้น5 ค่ำเดือน 4 ตรงกับ 21 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2330 ทัพฝ่ายไทยเข้าโจมตีทัพพม่าพร้อมกันทั้งที่ท่าดินแดงและสามประสบ การสู้รบกินเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน มีการยิงปืนใหญ่ใส่กันและกัน การสู้รบใช้เวลา3 วันจนกระทั่งในวันศุกร์ขึ้น7 ค่ำเดือน 4 ทัพพม่าแตกพ่ายถอยร่นไป ฝ่ายเจ้าชายอินแซะมหาอุปราชทรงทราบว่าทัพหน้าของเมียนบุญและเมียนเมียบุญพ่ายแพ้ถอยมาจึงมีพระบัญชาให้ถอยทัพกลับไปยังเมืองมอตมะเช่นกันทัพฝ่ายไทยยกติดตามไปสังหารทหารพม่าจำนวนมากและติดตามไปจนถึงแม่น้ำแม่กษัตริย์ซึ่งทัพของเจ้าชายอินแซะมหาอุปราชตั้งอยู่ จากนั้นมีพระราชโองการให้เผาทำลายยุ้งฉางที่เก็บเสบียงของพม่าจนหมดสิ้นแล้วจึงยกทัพกลับพระนคร สงครามท่าดินแดงนับเวลาตั้งแต่ยกทัพออกจากกรุงเทพ ก็ใช้เวลาเพียงไม่ถึง1 เดือนสามารถเอาชนะทัพฝ่ายพม่าได้แม้ว่าฝ่ายพม่าพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องความขาดแคลนเสบียงดังที่เกิดขึ้นในสงครามเก้าทัพครั้งก่อน แต่ฝ่ายพม่ากลับไม่สามารถตั้งทัพอยู่ได้นานต้องถอยกลับไปในเวลาอันสั้น ฝ่ายสยามยกทัพไปพบกับทัพพม่าถึงเขตชายแดนไม่ปล่อยให้ทัพพม่ายกล่วงเข้ามาถึงลาดย่าเหมือนครั้งก่อน หลังจากสงครามเก้าทัพและสงครามท่าดินแดง ฝ่ายสยามกลับขึ้นเป็นฝ่ายรุกในฝั่งภาคตะวันตก นำไปสู่สงครามตีเมืองทวาย เอาละครับ สงครามท่าดินแดงก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอกำลังใจจากท่านผู้ฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ